ครับก็ มาเริ่มเรียนในบทที่หนึ่งนะครับ ความรู้พื้นฐานทางฟิสิกส์นะครับ เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีหัวข้อดังต่อไปนี้ นะครับ ก็คือเริ่มแรกเลยก็จะเรียนในเรื่องของหน่วยและปริมาณทางฟิสิกส์ นะครับ ดูว่า มีหน่วยอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันง่ายๆเลยเช่น นะครับ เวลาเราไปซื้อของเนาะ ก็จะต้องถามแม่ค้าว่า นะครับ กี่กิโลนะครับ ซื้อข้าวสาร หนึ่งกิโลเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกถึงปริมาณ แล้วก็หน่วย ในทางฟิสิกส์นะครับ ซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ จากนั้นก็คือ มาเรียนรู้ในเรื่องของการแปลงหน่วยและคำอุปสรรคนะครับ คำอุปสรรคก็อย่างเช่น กิโลกรัม นะครับ เป็นต้นนะที่เราเห็นโดยทั่วไปเลยนะครับ เเราจะแปลงจากกิโลกรัมเป็นกรัมได้ยังไง นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย มีทั้งหมดกี่กรัมนะครับ ก็จะต้องสามารถแทนตัวเลขนะครับ เพื่อแปลง จากกรัมเป็นกิโลกรัมได้นะครับ หรือแม้กระทั่งหน่วยอื่นๆนะ เราก็จะมาเรียนรู้กันใน บทที่ หนึ่งจุดสอง นี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นการวัดและก็การแปลความหมายข้อมูลนะครับ เมื่อเรา รู้จัก ปริมาณและก็หน่วยของทางฟิสิกส์แล้วนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลตัวนั้นมาใช้นะ ก็จะมาใช้ได้ยังไงก็คือต้อง เอามาจากการวัดนะครับ จะมีเครื่องมือวัดอะไรบ้าง แล้วแล้วเราจะอ่าน ตัวเลขที่ได้จากการวัดได้ยังไงนะครับ มีความละเอียด มากน้อยเพียงใด นะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขจากการวัด มาแล้วนะครับ ก็จะต้อง อมีการนำมาเข้าสู่สมการนะหรือแก้สมการ นะครับ หรือบาง หรือบางที่พูดง่ายๆคือการคำนวณนั่นเองนะครับ เราก็ต้องนำเอาตัวเลขตัวนั้นมาคำนวณนะครับ ก็ต้องมีการแก้สมการนะครับ อันนี้อาจารย์ก็จะทวนให้นิดนึงนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะไม่ค่อยแม่นในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้จะต้องไปทบทวนมาด้วยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการนำเสนอ ข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของกราฟ นะ เราจะวาดกราฟ ออกมาได้อย่างไร มีกราฟกี่แบบ นะครับ เราก็จะมาเรียนในบทที่ หนึ่งจุดห้า นี้นะ แล้วก็คณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์นะครับ ในหนังสือฟิสิกส์ขนมหวานนะครับ เขาบอกว่าฟิสิกส์เป็นวิชาที่ อธิบายธรรมชาตินะครับ ด้วยภาษา คณิตศาสตร์ นะครับ อันนี้ก็ นะครับสำคัญมากนะครับเราจะที่อธิบายอะไรก็ตามเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกตัวเราเองไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมี ระเบียบวิธีนะครับหรือมีคณิตศาสตร์ นะครับ เข้ามาช่วยนะครับซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ย มันสามารถทำให้เรา คำนวณแล้วก็หาข้อมูล หรือว่าหาคำตอบที่ ถูกต้อง นะครับ ได้อย่างแม่นยำนะซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมาก จากนั้นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของระบบเวกเตอร์ นะครับ เวกเตอร์เป็นยังไงนะเราก็จะมาดูกันว่า ปริมาณต่างๆในโลกเนี่ยนะครับ มันจะมี ปริมาณที่เป็นทั้งปริมาณที่เป็นสเกลาร์แล้วก็ปริมาณที่เป็นเวกเตอร์ สองตัวนี้มันต่างกันยังไง นะครับแล้วมันใช้ ยังไงบ้างในกรณีไหนบ้าง นะครับซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับ เริ่มจากหน่วยและปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ สัญลักษณ์และความหมายนะครับ เรามาดูตัวแรกเลยนะครับ เมื่อเราจะพูดถึงมวลนะครับ มวล ก็คือ ความสามารถที่ วัตถุเนี่ยนะครับ ต้านการเคลื่อนที่ นะครับ ก็คือความเฉื่อยของมันนั่นเองนะครับ เราจะแทน ด้วยตัว m นะครับซึ่งมันย่อมาจากคำว่า mass นะครับ mass แปลว่ามวลนะครับ ก็ คือปริมาณที่วัตถุเนี่ยสามารถต้านการเคลื่อนที่ได้ นะครับ ถ้าวัตถุมีมวลมาก นะครับ เช่นช้างนะครับช้าง นะ versus หนูนะครับ นะช้างเนี่ยนะครับ มีมวลมากกว่าหนูนะครับแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ช้างเนี่ยจะเคลื่อนที่ลำบากนะ เราจะ ดึงช้างทั้งตัวนะครับ เข้ามาหรือว่าผลักช้างให้เคลื่อนที่ไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะ จะต้องใช้แรง มหาศาลนะครับ ส่วนหนูนะเทียบกับหนูเนี่ยนะครับหนูตัวเล็กมากตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เราสามารถจับหนูหรือว่า นะครับ ออกแรงกระทำกับหนูนะครับ ได้ นะครับสบายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถบอกได้ว่าหนูเนี่ยนะครับ มีมวลน้อย นะ น้อยกว่าช้าง ซึ่งช้างเนี่ย มีมวลมากนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งมวลเนี่ย นะครับ ในทางฟิสิกส์มีหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับ เขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมาย สัญลักษณ์นะครับ เค จี แบบนี้นะ เช่นเราจะต้องบอกว่า ช้างนะครับ สมมติว่าช้าง ช้างนะครับ มีมวล นะครับ สมมติว่า ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ พวกเราสังเกตเห็นว่า นะครับ ในตัวอย่างนี้ เราบอกปริมาณของมวลนะครับ นะครับ บอกปริมาณของมวล ซึ่งแทนค่าด้วย m ใช่ไหม ก็จะ ประกอบด้วยตัวเลขนะครับ ตัวเลข แล้วก็ ตัวที่เป็นหน่วยนะครับ ตัวที่เป็นหน่วยนะ หรือเราอาจจะเขียนนะครับ ใน ในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ เป็นตัวแปรว่า m นะครับ ของช้างอ่ะชอช้างนะครับ สมมุติว่าชอช้างตัวเล็กตัวนี้คือ หมายถึงว่าเป็นมวลของช้างนะครับ เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ กิโลกรัม นะครับ ซึ่งเราจะเขียนว่า นะครับ มวลของช้างเท่ากับ ห้าร้อย อย่างนี้อย่างเดียว ไม่ได้นะครับ ผิดนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เรารู้แต่ตัวเลขแต่เราไม่รู้หน่วย ใช่ไหมครับ หรือจะเขียน เขียนว่าไง เขียนว่า มวลของช้าง เท่ากับ กิโลกรัม อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีแต่หน่วยไม่มีตัวเลข เพราะฉะนั้น ถ้าให้ถูกต้องก็ต้องเป็น แบบนี้นะครับ ก็คือมีทั้ง ตัวเลขแล้วก็หน่วยให้ให้ให้ครบนะครับ นะ ถึงจะถูกต้อง นะครับ ต่อมาก็ดูในเรื่องของความสูงนะครับ ความสูงนะครับก็คือ นะครับ ระยะที่วัดจากพื้นนะครับ ขึ้นไปข้างบน นะครับ นี่คือความสูงนะครับ นะ นึกถึงเวลาเราไป วัดส่วนสูงนะครับ เราก็จะวัดจากพื้นไปข้างบนใช่ไหมว่าคนนี้สูงเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อะไรก็ว่าไปเนาะ ก็ บางที่ใช้หน่วยเซนติเมตรนะครับ แต่ในทางฟิสิกส์เนี่ย เราจะนับเป็นเมตรนะครับ จะนับเป็นเมตร นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของหน่วยนะครับก็คือ m นะ อย่าสับสนระหว่าง m ของ หน่วยที่เป็นเมตรกับ m ที่เป็นมวลนะครับ มันตัวเดียวกันสัญลักษณ์เหมือนกัน แต่ว่า ถ้ามาเขียน คนละตำแหน่งก็คือคนละความหมายเลย นะครับ ต่อไปก็คือระยะทางนะครับ ระยะทางก็คือเป็นระยะที่วัดจากจุดเริ่มต้นนะครับ ตลอดเส้นทางไปยังจุดที่สุดท้ายนะครับ ก็วัดตามจริงเลย เช่นเส้นรอบวงตามรูปร่างขนาดของ ของอ่า เส้นทางที่เราเคลื่อนที่ไปนะครับ ก็มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับ วัดในแนวราบแนวนอนแนวดิ่งได้หมดนะครับ ระยะทางก็มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ m เหมือนกันนะครับ ต่อไปเวลานะครับ เวลาเราใช้ตัว t นะ ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า time ใช่ไหมนะจำง่ายๆนะครับ เป็นหน่วยของอเวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของเวลานะครับ อยากรู้ว่าวินาทีมันนับยังไงนะครับ มันมาจากอะไรนะครับ ก็ให้ไปสืบค้นดูนะครับ บอกไปว่ามันเป็นการเเกี่ยวกับการปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างของอะตอมนะครับนะเขาจะนับว่าถ้าอะตอมตัวนี้นะครับ แผ่รังสีออกมาเท่านี้คลื่นนะครับ เท่านี้ลูกคลื่น ก็นับเป็นหนึ่งวินาทีนะครับ หรือสมัยก่อนหนึ่งวินาทีเนี่ยนับจากการเอาการที่โลกโคจรหมุนรอบตัวเองหนึ่งวันนะครับ เอามาหารนะครับ เอามาหารเท่าไหร่นี่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าในแต่ละวันเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองไม่ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป๊ะนะ อาจจะเป็น ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับห้าสิบ ห้าสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีบ้าง ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบสี่ บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือในหนึ่งวันเนี่ยก็จะไม่ได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป๊ะนะครับ เวลาก็จะมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ สรุปง่ายๆก็คือหน่วยของอสัญลักษณ์ของหน่วยก็คือ S นะครับ เช่นสมมติว่าเราจะเขียนว่าจับเวลาตั้งแต่วิ่งนะครับ จากจุดนี้นะครับ ไปยังจุดนี้นะครับ ใช้เวลาเท่ากับ t เท่ากับ ห้า วินาทีนะครับ S ตัวนี้ย่อมาจาก second นะครับ second ที่แปลว่าวินาทีนะครับ นะครับ ต่อไป ดูของ ความเร็วนะครับ อัตราเร็วก่อนนะอัตราเร็ว อัตราเร็วเนี่ยคืออะไรก็คือ นะครับเวลาเราจะวัดระยะอะไรสักอย่างนะครับ เทียบกันว่า วัตถุสองวัตถุเวลาวิ่งแข่งกันนะนะ หรือว่าคนสองคนก็ได้ เวลาวิ่งแข่งกันเนี่ย นะครับ ใครจะไปถึงก่อนกัน นะ ก็ต้องดูอัตราที่ ระยะทางที่มัน เปลี่ยนไป เทียบกับเวลาที่ใช้ไปใช่ไหมครับ เช่นถ้านายก นะครับ นายก วิ่งไปข้างหน้านะครับด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตร นะครับต่อวินาทีนั่นหมายความว่า ถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งวินาที นะครับ นายกคนนี้ก็จะวิ่งไปได้สิบเมตร นะครับ ต่อไปนายขอนะ นายขอวิ่งไปข้างหน้า นะครับ โดยที่มีความเร็วนะครับ v นะครับ v เท่ากับ สิบสอง เมตรต่อวินาที นั่นหมายความว่าภายในหนึ่งวินาทีนั้น นะครับ นายขอเนี่ยสามารถวิ่งไปได้สิบสองเมตรนะ ถ้าจับเวลาพร้อมกันนะกกับขอวิ่งพร้อมกันเนี่ย นะครับ ใครจะเข้า เส้นชัยก่อน แน่นอนครับก็ต้องเป็น นายขอแน่นอนเพราะว่าอะไรครับ นายขอเนี่ย มีอัตราเร็วที่ เร็วกว่านายกนั่นเองนะครับ ก็คือสิบสองเมตรต่อวินาทีนะครับ นะครับเร็วกว่านายขอเออโทษทีนายขอเร็วกว่านายกประมาณ สองเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ทีนี้ มันมีสองคำนะ อัตราเร็วแล้วก็ความเร็ว นะครับ มีสองคำ สองคำนี้ใช้ต่างกันยังไงนะครับ และ อาร์ ไอ ตัวนี้ต้องมี สัญลักษณ์อะไรข้างบนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันคืออะไรนะครับ ความเร็วนะครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ก็คือเอาเมตร มาต่อหรือว่ามาหารนะครับคำว่าต่อนี่คือเอามาหารนะครับ ด้วยหน่วยของเวลาที่เป็นวินาทีก็คือได้เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ นะ ดังนั้นเราก็จะเขียนอัตราเร็วว่า v นะครับ เท่ากับระยะทางหารด้วยเวลานะครับ s ตัวนี้เป็นระยะทางนะ นะครับ เพราะว่าเราวัดระยะที่ เคลื่อนที่ไปเทียบกับเวลา ที่ใช้ไปใช่ไหมครับ ก็จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ หรือจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ m ต่อ s นี้ก็ได้นะครับ ง่ายดีนะครับ โอเค ก่อนที่จะไป บทถัดไปนะครับ ก็ให้พวกเราทบทวน ตรงนี้ให้ให้ให้เข้าใจ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเรามาดู แบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะครับ